ไปดูเหตุการณ์ที่อุดรธานีคุณผู้ชมฮะหนุ่มเสพยาแล้วเพี้ยนครับก็บอกว่าเนี่ยตกดึกนะบุกไปเผาไร่อ้อย นะชาวบ้านก็หวั่นว่าจะเกิดเหตุร้ายเนื่องจากหนุ่มคนนี้เนี่ย
ครับ
พอตกดึกเผาไร่อ้อยพอตอนเช้าก็สะพายปืนแก๊ปนะฮะเดินรอบหมู่บ้านเลยนะครับ
อืมอืม
เดี๋ยวไปดู ตอนที่เขาพาไปชี้จุดที่มีการเผาไร่อ้อยหน่อยนะครับ
โอ้ มาหาจูดป่าไหวเพิ่นเนาะบักเบิดมึง อยู่ดีบ่ว่าดีมึงหาเลี้ยงเขาคุกได้บัดนี้ ว่างหันก็ไปไล่ออกจากวัดแล้ว มาซอยกัน ไอ้กวนบ้านกวนเมืองแต่ละมือนี่ เขาแกล้งกูแต่ละมือนี่ว่ามัน บ่ได้อยู่ซื่อๆจักเที่ยย้อนบักเบิดนี่ออกมา
เนี่ยผู้ก่อเหตุนี่ยืนซุก
รถกระบะพ่อเพราะว่าพ่อ
ครับ
ตัวอยู่ในไร่อ้อยนะ
ผมไปเอา
เขาบอกว่าเป็น
เออ
ปืนอ้ายผมมา
คนสติไม่ดีฮะ
ฮะ
แต่ว่าพ่อบ่รู้ความจริงว่าปืนบอกนี่ผมฮู้ครับ
เห็นบอกว่าเนี่ย เดินสะพายอาวุธปืนแก๊ปไปรอบหมู่บ้านเลยในพื้นที่
โอ้ มาหา
อืม
ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีชาวบ้านผวานะครับ
จูดป่าไหวเพิ่นเนาะเบิดมึง อยู่ดีบ่ว่าดีมึงหาเลี้ยงเขาคุกได้บัดนี้
เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุร้ายเนี่ยเอาไปยิงชาวบ้านเนี่ยนะ ทีนี้ทาง
ผัวเก่ายายนางแม่นาง
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ญาติของคนก่อเหตุนะก็ช่วยกันคุมตัวไว้นะครับชื่อว่าในเบิร์ตอายุ30ปีพร้อมกับ
น้องเมียอา
อาวุธปืนแก๊ป ซึ่งเป็นปืนที่อยู่ในสภาพชำรุดแล้วนะฮะ ไม่มีลูกปืนนะฮะเอามาสะพายเนี่ยนะ เขาก็อ้างบอกว่าเนี่ยอ๋อไม่ได้ยิงคนหรอกเผื่อเอาไว้ยิงนกยิงหนูนะครับ
ผัวเก่ายายนางแม่นาง น้องเมียอาสัน
อืม
นี่นะครับทีนี้ทางตำรวจก็คุมตัวไปโรงพักฮะเอาไปตรวจฉี่ฮะปรากฏมีสารเสพติดฮะ
เรียบร้อย
คืนก่อนหน้านี้ในเบิร์ตเนี่ยไปเผาไร่อ้อยของชาวบ้านที่บ้านหนองไฮชาวบ้านก็ช่วยกันดับไฟได้ทันนะครับ
ผัวเก่ายายนางแม่นาง
ชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาเรื่องนะเพราะรู้ว่าในเบิร์ตเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีเพราะ
มาหาจูดป่าไหวเพิ่นเนาะเบิดมึง
อืม
ว่าเพี้ยนจากการเสพยามานานหลายปี 4-5 ปีเสพจนเพี้ยนนะฮะสมองก็เลอะเลือนไปหมดนะครับแต่ว่าก็เกรงว่าเนี่ยในเบิร์ตจะไปก่อเหตุ
อยู่ดีบ่ว่าดีมึงหาเลี้ยงเขาคุกได้บัดนี้ ว่างหันก็ไปไล่ออกจากวัดแล้ว มาซอยกัน
เนื่องจากเห็นสะพายปืนแก๊ปเนี่ยนะฮะก็เลยแจ้งตำรวจมาช่วยเหลือนะครับ
ครับ อืม
ตัวในเบิร์ตเนี่ยบอกว่าเนี่ยปืนเขาเนี่ยซื้อมาเมื่อ 11 ปีที่แล้วมีคนรู้จัก สั่งซื้อมาในราคา 1,500 บาท เอามาไว้เฝ้าสวนและยิงนกยิงหนูยิงกระรอกยอมรับว่าเสพยาบ้าเสพกัญชาและกินเหล้าขาว
คนก็เลย
เสพครั้งสุดท้าย2วันก่อนไป2เม็ดนะฮะซื้อมาเม็ดละ50
มา เล่นเหล้าขาวเล่นยาบ้าด้วยนะฮะ rare item ทั้งสองตัวเลยนะฮะ
กัญชาด้วย
โอ้สภาพอย่างนี้ <laughs> สภาพอย่างนี้ยืนอยู่ได้นี่ก็บุญแล้วนะฮะ
ครับ นี่นะครับเคย ถูกเอาตัวไปบำบัดมาแล้วนะ โดนจับเข้าเรือนจำก็เคยนะฮะ ล่าสุดบอกว่าขอโทษนะที่ทำให้ชาวบ้านเขากลัวนะครับเดี๋ยวลองฟังเบิร์ตหน่อยฮะ
อืม
คันย้อนขอโทษพ่อจะขอขมาพุ่นล่ะผมก็ขอโทษอีหลีครับคัน ผมก็ขอโทษ พอจะขอขมาพู้นล่ะครับ
อืม
ผมก็บ่อยากเฮ็ดจั่งซี้จักเม็ดแหมครับ
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยมันบอกบ่ฟังแหมครับ
บอกฟังหยัง
เด็กน้อยเกี่ยวหยังกับเด็กน้อย
เด็กน้อยลูกหลานเจ้าของ
เป็นหยัง
ผมบ่อยากให้เป็นคือหมู่ผม คือจั่งอ้ายผมแหมครับ
อืม
แต่ผมก็บ่มีหยังเว้าหยังหลายครับ ผมก็มีแต่ขอโทษหลายหลายเด้อ
สำนึกผิดเนาะ
พ่อกับแม่เอ้ย
สิไปรักษาตัวบ่ คันให้ไปรักษาตัวไปบ่
ครับ ขอโทษ พอจะขอขมาพู้นล่ะครับ
ขอโทษนะ แล้วก็พร้อมที่จะไปรักษาตัวนะครับ
ผมก็บ่อยากเฮ็ดจั่งซี้จักเม็ดแหมครับ
ครับ
เขาก็เอาตัวไป
แต่ว่าเด็กน้อยมันบอกบ่ฟังแหมครับ
ดำเนินการตามกฎหมายกันก่อนนะฮะ